อะไรปันวันข้างหน้ากับสำนักงานปปชประจำจังหวัดยะลานะครับ ช่วงเบรกที่สองนี้นะครับ ก่อนจะพูดคุยต่อกับ ท่านกรรมการปปชนะครับ ท่านปิยพรมณีรัตน์นะครับ ผมขออ่าแจ้งข่าวสารให้ทราบกันสักสองข่าวนะครับ ที่สำคัญสำคัญในบ้านเมืองของเราตอนนี้นะครับ ก็คือข่าวเรื่องของ การไต่สวนกรณีทุจริตจำนำข้าวนะครับอ่า สำนักงานปปชประจำจังหวัดยะลานะครับสำนักงานปปชนะครับได้ได้แถลงข่าวนะครับในเรื่องของการตั้ง คณะอนุไต่สวนเพิ่มเติม กรณีรับจำนำข้าวนะครับเพิ่มขึ้นอีกเป็น แปดสิบเก้า รายนะครับตามที่คณะกรรมการได้มีคำสั่งแต่งตั้งขึ้นมานะครับโดยโดยเดิมทีนะครับเราก็ตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนกล่าวหานายบุญทรงเตริยาภิรมย์นะครับเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีพาณิชย์กับพวกนะครับว่าทุจริตนะครับตามประมวลปอาญานะครับแล้วก็ทุจริตต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการในเรื่องการทุจริตโครงการรับจำนำข้าวและการระบายข้าวนะครับซึ่งบัดนี้นะครับ คณะอนุการไต่สวนได้ไต่สวนแล้วนะพบว่านะครับบุคคลอื่นนะครับที่ไม่ใช่เป็นเจ้าที่ของรัฐนะครับจำนวน แปดสิบเก้า รายนะครับที่ได้มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดนะครับซึ่งเป็นเอกชนต่างๆนะครับที่เป็นเกี่ยวข้อง เป็นเหตุที่ทำให้มีการสั่งจ่ายแค่เช็คนะครับเป็นชื่อของบริษัทต่างๆนะครับทั้งหมด ที่ส่งไปให้กับกรมการค้าข้าวนะครับทั้งหมด แปดสิบเก้า รายนะครับก็เป็นบริษัทเอกชนต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่นบริษัท Capital Cereal นะครับนายไพศาลวริชจักรพงศ์นะครับกรรมการบริษัท Capital Cereal นะครับบริษัทนครหลวงค้าข้าวนะครับกรรมการบริษัทนครหลวงค้าข้าวนะครับขอโทษครับกรรมการบริษัท พี เอส ซี Star Product นะครับบริษัทสุวรรณเกลียวทองนะครับกรรมการบริษัทสุวรรณเกลียวทอง นะครับกรรมการบริษัทไทยฟ้า นะครับบริษัท เค เอ็ม ซี Interrice นะครับ กรรมการบริษัทข้าวชัยพรกรรมการบริษัทศิลาลัยนะครับกรรมการบริษัทสยามอินดิก้านะครับอินดิก้านี่คุ้นบ่คุ้นคุ้นเยอะนะครับกรรมการบริษัทชัยพรไรซ์แอนด์ฟู้ดโปรดักต์นะครับกรรมการบริษัทเจียเม้งกรรมการบริษัทยิ่งวัฒนาทาปิโอก้า นะครับซึ่งคณะกรรมการปปชนะครับก็ได้ตั้งอนุไต่สวนเพิ่มเติมขึ้นไปนะครับว่าให้ตั้ง ดำเนินการไต่สวนผู้ถูกกล่าวหาทั้งหมด แปดสิบเก้า รายนะครับซึ่งจะแจ้งให้ทราบต่อไปนะครับ อันนี้เป็นข่าวแรกนะครับเรื่องของการตั้งอนุไต่สวนเพิ่มเติมกับ บุคคลที่ไม่ได้เป็นเจ้าที่ของรัฐนะครับก็คือนิติบุคคลหรือว่ากรรมการของบริษัทต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการรับเช็คไปนะครับส่วนข่าวที่สองนะครับกรณีที่ไต่สวน นะครับ ข้อเท็จจริงกรณีร้องขอถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับให้ออกจากตำแหน่งนายกนะครับกรณีทำผิดตามตำแหน่งหน้าที่ราชการตามกฎหมายอาญานะครับในกรณีละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับในเรื่องของการทุจริตโครงการรับจำนำข้าวนะครับซึ่ง คณะในไอได้มีพิจารณาเป็นสามประเด็นนะครับก็คือหนึ่งที่ผู้ถูกกล่าวหานะครับขอให้กรรมการปปชนะครับมีคำสั่งให้นายวิชามหาคุณออกจากการเป็นกรรมการปปชผู้รับผิดชอบสำนวนในการไต่สวนข้อจริงกรณีที่ไปบรรยายนะครับปาฐกถาพิเศษนะครับในเชิงที่เป็นอคตินะครับชี้นำประชาชนในลักษณะที่ไม่ให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ถูกกล่าวหานะครับในวันที่ห้าเมษายนห้าเจ็ดเป็นวันสัญญาธรรมศักดิ์นะครับซึ่งคณะกรรมการปปชพิจารณาแล้วเห็นว่านะครับเหตุแห่งการคัดค้านดังกล่าวขอกับนายวิชามหาคุณนะครับให้พ้นจากการเป็นกรรมการปปชผู้รับผิดชอบสำนวนนั้นนะครับไม่เข้าเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งตามมาตราสี่สิบหกนะครับแห่งพรบปปชนะครับจึงมีมติให้ยกคำคัดค้านนะครับประเด็นที่สองนะครับผู้ถูกกล่าวหาได้มีผู้ถูกกล่าวหานะครับได้มีหนังสือถึงปปชลงที่แปดเมษายนห้าเจ็ดนะครับถึงกรรมการถึงคณะกรรมการปปชนะครับในฐานะองค์คณะในการไต่สวนข้อจริงขออ้างพยานบุคคลเข้าเพื่อชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาจำนวนเพิ่มสี่รายนะครับประกอบด้วยร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงนะครับรองนายกนะครับสองพลเอกวรพงษ์ชิวปรีชารองผบตรนะครับหรือว่าพลตำรวจตรีธวัชบุญเฟื่องนะครับและสามนายวรเทพรัตนากรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะครับคณะกรรมการปปชได้พิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่สิบเมษายนสองห้าห้าเจ็ดก็คือพรุ่งนี้นะครับก็คือว่าพิจารณาอีกทีว่าจะขยายเพิ่มหรือไม่นะครับกับสี่รายเหล่านี้นะครับประเด็นที่สามนายกิติรัตน์ และนองนะครับรักษาการรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีคลังนะครับได้มีหนังสือขอเลื่อนนะครับเข้าให้ถ้อยคำต่อคณะกรรมการปปชนะครับเดิมทีเป็นวันที่แปดถึงสิบสามนะครับคราวนี้ก็คือขอเลื่อนโดยอ้างว่าต้องเดินทางไปเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการพัฒนาธนาคารโลกนะครับครั้งที่แปดสิบเก้าที่อเมริกานะครับกรุงวอชิงตันดีซีจึงขอเลื่อนให้คำให้ถ้อยคำต่อคณะกรรมการปปชออกไปเป็นวันที่สิบแปดเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับคณะกรรมการปปชพิจารณาแล้วเห็นว่าการเลื่อนดังกล่าวนะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับทางราชการนะครับไม่ได้เป็นการประวิงคดีจึงกำหนดให้มาให้ถ้อยคำต่อคณะกรรมการปปชในวันที่สิบแปดเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเวลา สิบนาฬิกานะครับนี่เป็นข่าวใหญ่ๆสองข่าวที่สำนักงานปปชนะครับได้ออกแถลงการเพื่อประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับในการคืบหน้านะครับเคลื่อนในการคืบหน้าในการดำเนินคดีไต่สวนกรณีทุจริตรับจำนำข้าวซึ่งเป็นที่น่าสนใจอยู่ในขณะนี้นะครับ
นะครับถ้าของยะลาเราเนี่ยมีข่าวที่ออกมาในทำนองนี้
ครับ
เราสามารถที่จะเผยแพร่ข่าวสารให้กับประชาชนในจังหวัดเราได้รับทราบได้ไหมครับ
ได้ครับก็ตรงนี้นะครับในกฎหมายของปปชนะครับก็คือหมายความว่าในมาตราหนึ่งร้อยสามทับเก้าอ่ะก็คือหมายความว่าให้ปปชนะครับแจ้งให้ประชาชนได้รับทราบในถึงกระบวนการขั้นตอนในการไต่สวนหรืองานสอบสวนของปปชนะครับก็คือหมายความว่าต้องแจ้งให้ประชาชนทราบว่ากรณีมีเรื่องร้องเรียนนายนี้นะครับอยู่ในขั้นตอนไหนอยู่ในการตั้งอยู่ในการแสวงหาข้อเท็จจริงเบื้องต้นนะครับอยู่ในการตั้งอนุไต่สวนและใครเป็นผู้ไต่สวนนะครับอยู่ในขั้นตอนไหนนะครับมีผลในการชี้มูลยังไงก็สุดแล้วแต่ที่จะ
อันนี้เราถือว่าเป็นบทบาทหน้าที่ของประชาชนที่จะต้องเข้ามามีส่วนร่วม แล้วก็รับทราบภารกิจของปปชด้วย
ใช่ครับ
เพราะว่าประชาชนเองจะต้องมาเป็นหูเป็นตา
ครับ
ให้กับทางภาครัฐและก็ประชาชนด้วยกันในการที่จะร่วมกันขจัดทุจริตคอร์รัปชันใช่ไหมครับ
อ่าครับเนี่ยบางทีประชาชนมองว่าเอ่อไม่เคยรู้หรือว่ารับทราบข้อมูลข่าวสารนะครับ ตอนนี้ก็สามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของปปชนะครับว่าผลอ่ามติของคณะกรรมการปปชที่ชี้มูลต่างๆแล้วนะครับ ผลเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีออกมาหลายรายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคดีของท่านประธานรัฐสภานะครับ เป็นคดีของท่านรองประธานรัฐสภา รวมทั้งกรณีทุจริตโครงการซื้อรถมอเตอร์ไซค์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ครับก็แสดงว่าประชาชนมีสิทธิ์เข้าไปดูทุกภารกิจที่ปปชเรากระทำทั้งส่วนกลางและก็ส่วนจังหวัด
ใช่ครับ
สำหรับในจังหวัดเรานี่เราก็มีเว็บไซต์ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อ่า ครับ
รู้สึกเราจะมีเพื่อนสมาชิกเข้ามาแท็กเข้ามาเป็นเพื่อนเยอะแยะนะ
อ่า
อ่าตอนนี้
ก็คือใน ในใน
ท่านใด
Facebook นะครับ
ใน Facebook ท่านใดสนใจนะครับอยากจะสอบถามข้อมูลอยากจะทราบเรื่องภารกิจต่างๆของปปชจังหวัดยะลาเรา
ครับ
ท่านก็สามารถเข้ามา
เป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนแล้วก็เข้ามาเสิร์ชหาข้อมูล
ครับ
ในในเว็บไซต์ของปปชจังหวัดได้
อ่า ใน Facebook นะครับ ชื่อสำนักงานปปชประจำจังหวัดยะลา
ครับ
นะครับ ทวนท่านผู้ฟังอีกครั้งนึงครับ ท่านใดจะโทรมาสอบถามหรือว่าคุยกันนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม สอง ศูนย์ สาม แปด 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 นะครับ
เอออีกเรื่องหนึ่งผมอยากจะสอบถามนิดนึง
ครับ
กรณีประชาชนที่เขารักชาติรักบ้านเมืองที่เขาไม่อยากจะเห็นหรือพบเห็นสิ่งที่มันแปลกปลอมหรือว่าสอบไปในทางที่จะทุจริตเนี่ย
ครับ
เขามีช่องทางหรือมีแนวทางในการที่จะ ช่วยกันช่วยเหลือนะฮะช่วยเหลือภาครัฐในการที่จะร้องหรือชี้แจงเบาะแสต่างๆมายังปปชจังหวัดหรือปปชแห่งชาติได้อย่างไรบ้างครับ
ครับ อ่าครับ ตอนนี้ก็ปัจจุบันนะครับสำนักงานปปชก็ได้จัดตั้งสำนักงานปปชประจำจังหวัดทุกจังหวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของยะลาเรานะครับ ท่านผู้ฟังทางบ้านนะครับ ถ้าเกิดอยากจะมีส่วนร่วมอ่าช่วยกันป้องหรือว่าปรามการทุจริตคอร์รัปชันนะครับ ก็สามารถโทรมาร้องเรียน หรือว่าจะร้องเรียนเป็นหนังสือ หรือว่าจะเข้ามาพบที่สำนักงานปปชประจำจังหวัดยะลาก็ได้นะครับ ที่เบอร์ อ่าเบอร์โทรก่อนนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เจ็ด สาม นะครับ สอง ศูนย์ สาม เก้า หนึ่ง หก นะครับ เบอร์ ศูนย์ เจ็ด สาม สอง ศูนย์ สาม เก้า หนึ่ง หก นะครับ แล้วก็สำนักงานปปชก็ตั้งอยู่ที่บ้านทักษิณนั่นนะครับ ที่เราเรียกว่าบ้านพักคนชรานะครับ ก็สามารถเข้าไปหาได้นะครับ
บ้านทักษิณยะลานะไม่ใช่บ้านทักษิณเชียงใหม่นะครับ
อ่า ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
ครับก็ก็ เย้ากันเล่นนะฮะ
<laughs> อ่าครับ
ครับท่านใดที่ประสงค์หรืออยากจะมาเยี่ยมเยียนมาพบปะมาพูดคุยภารกิจในการทำงานกับทางคณะกรรมการปปชจังหวัดนะครับเราสามท่าน ยินดีที่จะให้ความร่วมมือยิ่งท่านมีเบาะแสอะไรต่างๆที่อยากจะพบปะพูดคุยเป็นการส่วนตัว หรือว่าอยากจะชี้แนะ นะครับ
การทำงานของเราอะนะครับ
ครับก็ได้ได้เลยฮะเอ่อถ้าตอนนี้ที่ไม่กล้าที่จะมาแบบแบบว่าร้องเรียนโดยตรงอะนะ
ครับ
เพราะเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือเกรงว่าจะได้รับอันตรายเนี่ยท่านก็สามารถแจ้งทางโทรศัพท์ซึ่งทางสำนักงานปปชมีระเบียบในการที่ปกปิดท่านอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับอ่าในขั้นตอนต่อไปนะครับในในฐานะที่อาจารย์เนี่ยครับ
ครับ
อ่าเสนอตัวในฐานะเป็นอดีตผู้บริหารโรงเรียนแล้วก็เป็นอดีตของผอโรงเรียนนะครับเสนอตัวมาชิงนะครับในการสรรหาคณะกรรมการปปจซึ่งก็ฝ่าฟันนะครับแล้วก็เอาชนะกับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองมาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นอธิการราชภัฏก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นอดีตผู้ว่าราชการก็ดีนะครับโอ้อาจารย์ก็สามารถฟันฝ่ามาได้ซึ่งได้รับเลือกและก็ได้รับการสรรหาเป็นคณะกรรมการปปชประจำจังหวัดยะลานะครับในฐานะที่มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับอาจารย์อาจารย์อยากจะอาจารย์มีนโยบายนะครับหรือว่ามีมุมมองหรือว่าจะมีแนวทางในการที่จะแก้ปัญหาการคอร์รัปชันในจังหวัดยะลายังไงได้บ้างครับ
คือก่อนก่อนอื่นนะฮะ ทุกท่านที่เอ่ยมาไม่ว่าจะเป็นชื่อหรือตำแหน่งท่านเหล่านี้ก็เป็นท่านที่มีประสิทธิภาพและคุณภาพตลอดจนศักยภาพ
ครับ
ในการทำงานได้อย่างดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าผมนี่ได้มีโอกาสมากกว่าแค่นั้นเองที่ได้รับการพิจารณาและคัดเลือก
ครับ
ซึ่งขั้นตอนต่างๆเหล่านี้ ค่อนข้างจะยุ่งยากและก็ลำบากมาก
ครับ
สำหรับภารกิจที่รับมอบหมายนะครับของจากปปชใหญ่ซึ่งปปจทุกจังหวัด ที่ต้องมาทำภารกิจ จริงๆแล้วเรา เราเราไม่มีอำนาจที่จะไต่สวนในเรื่องของการกระทำผิดของบุคคลนะเพียงแต่ว่าเราเนี่ยมีหน้าที่อย่างอื่นเช่นแสวงหาข้อมูลหลักฐานพยานเท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็หน้าที่หลักอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของ การส่งเสริมและการป้องกัน การเผยแพร่ในในเจตคติที่ดีต่อการ ทำตัวให้ดีมีคุณธรรมจริยธรรมและก็ต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันของบ้านเมืองเท่านั้นนะครับ
อ่าครับ ในมุมอาจารย์อาจารย์ก็ยังมองว่าการที่จะปราบปรามคอร์รัปชันเนี่ยมันก็ ยังไม่ใช่เป็นการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ เพราะว่า การการแก้ปัญหาด้วยการลงโทษก็ดีถ้าเป็นข้าราชการถูกลงโทษทางวินัยไล่ออกปลดออกใช่ไหมเขาก็ต้องเสียอนาคตไป
อ่าครับ
ถ้าเป็นบุคคลทั่วไปหรือเป็นข้าราชการอีกเหมือนกันถ้าโดนคดีอาญาเขาต้องติดคุกไปด้วยตรงนี้มันไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหาของทางปปช เพราะหนทางที่ดีที่สุดที่จะแก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืนและก็ถาวร ก็น่าจะเป็นในเรื่องของการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้เกิดขึ้นกับ คนในประเทศครับ
อ๋อนี่คือหมายความว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนมากกว่าใช่ไหมครับในการที่จะไปปราบปราม
ถูกต้องครับ
แล้วมุมมองอาจารย์ว่าก็คือ ก็คือหมายคนชาวบ้านก็ยังคาดหวังกับปปชหรือว่าคาดหวังกับการแก้ปัญหาคอร์รัปชันนะคือหมายว่าต้องจับให้หมดต้องจับให้หมดอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงดีครับ
ครับอันนั้นคือภาพเก่าๆนะฮะที่ทุกคนมองว่าปปชจะต้องปราบต้องจับจริงๆแล้ว ถ้าทุกคนศึกษาเรื่องของปปชให้แก่นแท้จริงแล้วปปชไม่ได้ มีความประสงค์หรือความตั้งใจที่จะปราบหรือจับอย่างเดียว
ครับ
จริงๆแล้วงานและภารกิจหลักจริงๆของปปชก็คือเผยแพร่ส่งเสริมสร้าง เขาเรียกทัศนคติที่ดีไม่ให้มีการทุจริตหรือคอร์รัปชันเกิดขึ้นในกลุ่มบุคคล เพราะฉะนั้นแนวทางหรือหนทางนะมันก็ต้องเริ่มมาตั้งแต่ตัวเองในการสร้างวินัยให้ตัวเองนะคนในครอบครัวต้องสอนลูกสอนหลานนะครับว่าการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันสร้างให้เกิดความเสียหายอะไรบ้างกับประเทศชาติกับ แล้วก็มีผลกระทบมายังครอบครัวหรือตัวเราอย่างไร โดยเฉพาะในเรื่องเศรษฐกิจสังคมการยอมรับจากอารยนะประเทศอะไรเนี่ยคงคงจะหมดไป ถ้าประเทศเราเนี่ยได้รับการขนานนามว่าเป็นประเทศที่คอร์รัปชันมากที่สุด
ครับ อ่าครับ อาจารย์มองว่าเรื่องของการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมเรื่องการเรียนการสอน ตรงนี้จะเป็นการแก้ปัญหาได้นะครับอาจารย์
แน่นอนครับ โดยเฉพาะคุณครูในโรงเรียนผมในฐานะที่เป็นครูบาอาจารย์เก่านะฮะ ผมมองว่าการปลูกฝังการสร้างคุณธรรมให้กับนักเรียนในโรงเรียนตั้งแต่เล็ก หรือพ่อแม่ปลูกฝังหรือสร้างคุณธรรมให้กับลูกตั้งแต่อยู่ที่บ้านเนี่ย
อ่า
เราจำได้ไหมว่าสมัยเราเป็นเด็กเนี่ยครูสอนแล้วเราเชื่อ
อ่าครับ
ครูสอนแม่เราทำบาปเราก็ไม่กล้าทำ
ครับ
ไอ้นั้นบาปไอ้นี้บาปเราก็ไม่กล้าทำแต่ในยุคหลังนี่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าหลักสูตรมันก็เปลี่ยนไปบ้างนะ หลักสูตรที่จำเป็นจำเป็นเช่น วิชาหน้าที่พลเมืองศีลธรรมในเนื้อหาหลักสูตร
ครับ
มันก็ลดหย่อนลงไป คุณภาพทางจิตใจของคนในสังคมมันก็ลดลง เพราะฉะนั้นพฤติกรรมต่างๆที่แสดงออกก็ค่อนข้างจะออกมาทางลบ พอทางลบมันจำเป็นจะต้องฟื้นฟูจิตใจขึ้นมาละ ในเรื่องของการเรียนการสอน ซึ่งตรงนี้เราสามารถบูรณาการได้ โดยเอาเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม วิชาหน้าที่พลเมือง ซึ่งแต่เดิมมันหายไปเนี่ยเอามาเสริมเติมแต่งนะแล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของหลักศาสนา
อ่าครับ
ซึ่งตรงนี้เรามีจุดแข็ง
ครับ
พี่น้องซึ่งนับถือศาสนาอิสลามในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
ครับ
นะฮะค่อนข้างจะ
เคร่ง
เคร่งแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีงามอย่างมากเลย ในการที่จะส่งเสริมช่วยเหลือให้ลูกหลานของท่านเนี่ยมีมีมีความตระหนักมีความระลึกถึงว่าถ้าสิ่งที่มันกระทำผิดต่อบทบัญญัติในในคัมภีร์อัลกุรอานนะมันก็จะกลายเป็นบาปใช่ไหมฮะครับ
ครับ เดี๋ยวย้อนกลับไปทีหนึ่งอาจารย์ยังมองว่าเรื่องของการเรียนการสอนการส่งเสริมจริยธรรมในสถาบันการศึกษาก็ดีในครอบครัวก็ดีนะมันก็จะเป็นการแก้ปัญหาการคอร์รัปชันได้ก็คือเป็นการป้องกัน ถามอาจารย์ได้เล่นนะอาจารย์นะ
ครับ
ถามได้เล่นนะ
ได้เลยครับ
<laughs> อาจารย์ว่าไอ้พวกที่มันโกงปัจจุบันนะไม่ว่านักการเมืองระดับสูงก็ดีข้าราชการระดับสูงก็ดีที่เป็นข่าวที่มันทุจริตคอร์รัปชันต่างๆที่ที่ที่ปปชชี้มูลที่จับมาที่หนีไปต่างประเทศไม่ว่ากำนันเป๊าะก็ดี
ครับ
วัฒนาวัฒเหมก็ดีทักษิณชินวัตรก็ดี
ครับ ครับ
หรือว่าประชามารินก็ดีอาจารย์นะพวกนี้มันไม่เรียนหนังสืออาจารย์พ่อแม่มันไม่สอนหรือว่าไง
<laughs> เอ่อหลายสิ่งหลายอย่างนะฮะ
<laughs> พวกนี้จบสูงนะอาจารย์ด็อกเตอร์นะเออ
เข้าใจฮะเขาเอาหลายหลายคนนะจบการศึกษาจากต่างประเทศ
อ่า ถ้าเกิดเราตั้งตรรกะว่าต้องปลูกฝังการเรียนการสอนตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่ครอบครัวซึ่งบุคคลเหล่านี้เรียนสูงทั้งนั้น
ครับ
แต่ยังโกง
อ่ายอมก็ต้องยอมรับในระดับหนึ่ง แต่ว่าแต่ผมผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าพฤติกรรมหรือความเป็นแบบอย่างของผู้ใหญ่นะ
<laughs> ครับ
พฤติกรรมหรือความเป็นแบบอย่างของผู้ใหญ่ตั้งแต่ครอบครัวมาเนี่ยนะผมมีความเชื่อว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่จะ ชี้ทิศทางเดินชีวิตหรือแนวคิดของคนที่จะตามไปในอนาคตรุ่นนั้นได้ แสดงว่าท่านเหล่านั้นน่ะยังไม่ได้ผ่านการขัดเกลาในระบบของครอบครัว
ครับ
หรือระบบของโรงเรียนที่ดีพอ เพราะถ้าพูดง่ายๆก็คือตกวิชาหน้าที่พลเมืองและศีลธรรม
อ่า ก็คือเรียนแค่เรียนเรียนแค่เรียนนะครับ ไม่ได้
เรียนแค่เรียน
ไม่ได้ไม่ได้ขัดเกลาจิตใจของเขาให้ให้รู้จักผิดชอบชั่วดีหรือว่าถูกผิดใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ผมพูดผมเคยพูดสองครั้งหลาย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 ครั้งนะว่ามีอยู่สองอย่างที่จำเป็นที่สุดก็คือหนึ่งความมีวินัยในตัวเอง
อ่าครับ
กับสองการมีจิตสำนึกที่ดี
อ่าครับ
ของตัวเองสองอย่างนี้แล้วจะลงโลกได้แน่นอนครับ
อ่า ที่ก็บอกว่าญี่ปุ่นใช่ไหมอาจารย์นะ ก็คือการวินัยก็สูงสุดใช่ไหมอาจารย์นะ
ถูกต้องครับ ครับ
ตอนนี้เมืองไทยเราก็พยายามที่จะสร้างวินัยนะครับ ก็เป็นเหมือนกับสโลแกนหรือวิสัยทัศน์ของปปชนะครับ ว่าสังคมไทยมีวินัยนะครับ ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรมนะครับ ทุกภาคส่วน
แน่นอนฮะ
มีส่วนร่วมในการป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันนะครับ
ถูกต้องครับ
ครับ อันนี้เราก็คุยกันมาสักเบรกที่สองแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวก็พักฟังเพลงสักสองเพลงนะครับ ให้ทางพี่ดีเจโอ้เมื่อกี้ก็เปิดเพลงคนขี้โกงมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวให้พี่ดีเจเปิดอีกสองเพลงนะครับให้เข้ากับบรรยากาศของสำนักงานปปชนะครับ ท่านผู้ฟังก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ เบอร์ ศูนย์ เจ็ด สาม สอง ศูนย์ สาม แปด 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 นะครับ พักฟังเพลงครับสองเพลงครับ